หยุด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 เดี๋ยวนี้เต้าเผาเดี๋ยวนี้พ่อเฒ่าเสเจ้าหยุดเผาเปี้ยงเผาอ้อยเดี๋ยวนี้ เอาค่อยที่เผาตอกเปี้ยงในไหหน้าเผาใบอ้อยเผาใบไม้ใบไหลมันสิเป็นอีหยังเผากะเผาอยู่ในหน้าข่อยบ่ได้ไปเผาหน้าผู้อื่นสิมาห้ามข่อยเผาได้จังได้ หูแตกตาแตกบ่ได้ยินสันติว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นประกาศเตือน ปีนี้จังหวัดสกลนครเฮาหยุดเผาเด็ดขาด เพื่อหยุดฝุ่นเพื่อสุขภาพของเจ้าของข่อยและลูกหลานของเฮาเจ้าอย่าเผาทั้งตอกเปี้ยงทั้งอ้อย หรือป่าไม้เศษขยะอันใดในช่วงนี้งดเผาเอาไว้ก่อน อย่าเผาเด็ดขาด ว้ายข่อยสิเผามันสิเป็นหยัง ขั้นเจ้าลักลอบเผาอยู่เพิ่นสิมีมาตรการงดสิทธิ์ได้เงินเยียวยา เจ้าสิบ่มีสิทธิ์ได้เงินให้เงินหน้าจากรัฐน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเด้อบ่ว่าไผได้ยินแล้วหยุดเผาเต้าเผาเดี๋ยวนี้ แม่นแล้วครับ จังหวัดสกลนครเฮาห้ามเผาเด็ดขาดบ่ว่าสิเป็นเผาตอกเฟี้ยงต่อตั้งฟางเข่าเผาไห้เผาหน้า เผาขยะป่าไม้หยุดเผาตั้งแต่มื้อนี้เพื่อจังหวัดสกลนครสิสดใส ไร้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาของสุขภาพเฮามาร่วมไม้ร่วมมือซอยกันเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการหยุดเผาเต้าจูดเต้าสุมให้สุมหน้าด้วยวิธีการเดิมๆเพื่อสร้างอากาศให้สดใส ป้องกันสุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดี สกลนครเฮาสิเป็นเมืองนาอยู่หยุดเผาตั้งแต่มื้อนี้คืนอากาศบริสุทธิ์ให้บ้านเฮาหากผู้ใดฝ่าฝืน นอกจากสิถูกงดสิทธิ์ในการได้เงินเยียวยาจากรัฐแล้ว ยังมีโทษทางอาญาด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผิดกฎหมายร้ายแรงว้ายบ่ให้เผาไผสิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าจังได้มันไถยากเปลี่ยนเปี้ยงให้เป็นเงิน อัดเปี้ยงขายเอาไปเพาะเห็ดหรือเอาไปให้งัวให้ควายกิน ได้ประโยชน์หลายกว่า มาร่วมแรงร่วมใจหยุดเผาเพื่อลมหายใจให้สกลนครบ้านของเฮาพบเห็นการลักลอบเผาแจ้งฝ่ายปกครองในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการเอาผิดตามมาตรการหยุดเผาได้ทันทีสกลนครเมืองแห่งความสุขอำเภอบ้านม่วงหยุดเผาทันทีอากาศดีทั้งอำเภอเด้อพี่น้อง
เลิกจุดไฟเผาทุกพื้นที่ สร้างอากาศดีทั่วชุมชน เผาอ้อย เผานา เผาป่า หยุดต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาฝุ่นควันทั่วบ้านเมือง ขอเชิญชวนประชาชนทุกครัวเรือน ร่วมกันสร้างเมืองแห่งความสุขสุข ไม่เผาไม่ผิด ไม่เผาไม่ผิด ไม่เผาไม่มีฝุ่นพิษ ไม่เผาเราไม่เสียสิทธิ์ ไม่เผาเราทำได้
อำเภอบ้านม่วงขอแจ้งประชาสัมพันธ์ ประกาศของจังหวัดสกลนคร เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอความร่วมมือเกษตรกรงดเผาพื้นที่การเกษตร และให้ใช้วิธีจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร โดยไม่เผาเช่นไถ กลบทำปุ๋ยหมัก หรือเก็บรวบรวมตามแนวทางของหน่วยงานรัฐ เพื่อสกลนครเมืองแห่งความสุข อำเภอบ้านม่วงหยุดเผาทันทีอากาศดีทั้งอำเภอ
ไม่เผาไม่ผิด ไม่เผาไม่ผิด ไม่เผาไม่มีฝุ่นพิษ ไม่เผาเราไม่เสียสิทธิ์ ไม่เผาเราทำได้